ຄືແບບນີ້ຕ້ອງເປັນປາພາແນ່ໆເລີຍ.
ປາພາບໍ່?
ຄືແບບນີ້ຕ້ອງເປັນປາພາແນ່ໆເລີຍ. ເລັວໆໆໆ.
ໂອ້
ໜາວບໍ່ລະ?
ແຕ່ເມື່ອຄືນນີ້. ໂອ້
ປີ້ງນະຄັບ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຢູ່ກັບຊ່ອງນ້ອງກີ້ສາວຝັ່ງລາວນະທຸກຄົນເນາະ. <laughs> ມື້ນີ້ກໍຊິພາກັນໄປຢາມເບັດທຸກຄົນ ໄປນຳກັນສາມຄົນ ສາວສາ ແລ້ວກໍບ່າວຄອນ ສາວກີ້ ໄປສາມຄົນທຸກຄົນ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ຄົນລະສາມ
ທີມລະສາມ.
ໄປຫາເຂົາໄປແຈ້ງລະ.
ໄປ. ໂອ້ຍ ບັນຍາກາດແບບດີແຮງ.
ຕຽມຕົວ.
ຄັນ ເອີຍ ເອົາ ອັນນີ້ຈະເອົາລະບໍ່? ຍັງບໍ່? ຢູ່ນີ້ເຮົາຖິ້ມໃສ່ວ່າອັນນີ້ເຮົາຖິ້ມໃສ່ອັນໜຶ່ງ.
ເອົາ ຜູ້ໄດ້ປາຄໍຕົວໜຶ່ງນີ້ນະ.
ຢູ່ນີ້ບໍ່?
ປາຄໍກາງຕົວໜຶ່ງຄື
ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ເອົາດູກ່ອນ.
ນີ້ດູ ມີບໍ່?
ເຖິງປົດ ປົດ ປົດ
ປົດໂລດນັ້ນນະ.
ປູແກ່
ໃສ່ອັນໜຶ່ງສອງອັນ.
ເຊີແຕ່ຢູ່ຕົວພີ້
ບໍ່?
ມັນແກ່ໄປຮອດພຸ້ນເດ້ສາວ. ເຊີຢູ່ນີ້ຫຼັງໜຶ່ງ ແລ້ວກໍເຊີຢູ່ຫັ້ນ ແລ້ວກໍເຊີຢູ່ຫັ້ນ. ມັນແກ່ໄປ
ວິທີ
ນະ ແກ່ພຸ້ນໝົດແລ້ວ.
ຜູ້ແກ່ພຸ້ນໝົດແລ້ວ.
ຖືບໍ່ຫັ້ນ?
ຖືກພຸງຫຼາຍ ໜາວບໍ່ລະ?
ແຕ່ເມື່ອຄືນນີ້
ຕາຍບໍ່ລະ? ຕາຍແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ປາຄໍກາງ.
ຈະເນົາແລ້ວ. ສາວກີ້ໄປອາບນ້ຳກ່ອນໝູ່.
ເຍອະ ປາດ ຍາງ ທາຍາງເພິ່ນ
ເພິ່ນຢ້ານເປະເດ້.
ທາຍາງເພິ່ນ ວັດ ອອດຜົມ
ເພິ່ນກຸມເອົາໂທລະສັບເພິ່ນ.
ຢ້ານມັນສະເປະແລ້ວນະ ໂອ້ ຊັກວິໂຊເລີຍ.
ໂອ້ ມັນຈົມແລ້ວມັນຂຶ້ນໄດ້ ມືມັນກໍຍັງຈົກອັນນັ້ນຢູ່ ບໍ່ຍອມອອກອີກນະ.
ລຸກໄດ້ເລີຍວ່າມືມັນ
<laughs>
หมอน ไม่ต้องเล่น
มานี่บิมหวานเลยวะ
เล่นแล้วไม่หนาเลยจ้า น้ำก็ดำกันแล้วเนาะ น้ำเบอร์ไม้มันก็ดำแบบนี้แหละ
ใช่
ปีขั้น
คือแบบนี้ต้องเป็นประพานแน่ๆเลย
ปะพาวะ
คือแบบนี้ต้องเป็นประพานแน่ๆเลย เร็ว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 
โอ้
ปะกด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 
เห็นพื้นมันขึ้นว่าอันนั้นไงบีฮักเงี้ยงบ่
เอ้ยเลยเธอควรทักเงี้ยก็เนาะ
เออฮักเงี้ยงก่อน
จับอย่ามันจับขาเจ้า
มันจะรุดอะไรอะไร
รุดบ้า
เบิ่งแน่
เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน
มันฮักก็อยากระวังเอา
เออระวังเอาเจ้า
เอ้ยไปประตูนี่ปลาโกดพี่น้องเอ้ยสุดท้ายคิดว่าเป็นปลาผ่าอันไปเลยว่าลุ้นแต่ปลาผ่า
น่ะล้างหน้าหลุดล้างอันลุ้นนะ
เตอร์นะบอก
เออ
ระวังพลาดมันเยอะหนาวนะ แล้วหลังนี่นะหลังนี่เอ๊ะอันนี้ทำแล้ว อ๋อแต่พอคำคักอันนี้ค่อยเลยเอาได้ใช่ไหมนะ เบาๆหลุดแล้ว
ลูด
หลุดแล้ว หาติ หาเม็ดที่จะเดี๋ยวค่อยเก็บเพิ่ม
ดึกไป
ไปเลยเดี๋ยวเรียกได้เย
คนตั้งคักอะไรเนาะ
สีอะไรอ่ะ เยอะมันยัง กดที่ตังคักอันนี้ครั้ง
ห้องละบัดนี้
เตะไม้ก่อน
เอาโยนห้อง
ห้องวะ พอแล้ว
มันต้องห้องคู่หลังเลยติดอันนี้นะ ก็แบบหลังตรงนี้ห้อง หลุดละ เสียดาย เสียดายดิ พอจะมีความหวัง ฉันคงแบกความหวังมาก
ลูดแล้ว
หลุดเฉยนะคะ จะป่าไปเลย
ปวดได้ละ วู้
โอ้ย
โอ้ยคือคนใหญ่เลย
พอ
ลงมาเอา
เลิกเด้อ
เจอมันเฮาแม่นมันเฮาห้องอีหัน
คือขอกังนะมันรูดขอกังนะนี่คือปลาอันอื่น แบบมันเกี้ยวๆแล้วก็ มันข่ายเบ็ด
รูดทั้งหลายเนาะ
อืม โอ้โหพี่เบ็ดนะ
เฮ้อกันมีถือเกิบเชอะ
เกือบ
<laughs> หมันฟรีหมันเกิบ
เกือบประมาณก็ได้ โอ้ยกันมีถือเกือบเรียบร้อย
มาแล้วก็ ได้หลายกว่าเฮาอีกเบิ่งพลาดตกน้ำหัวซัก ก็สิได้ปลากะ
ดีเลย ดีเลยทอน
เพื่อสัตว์
มันยันปีที่ปีนะ
ทอน ดีนะเพิ่นยันเป้ได้เพิ่นไปทำอิฐเพิ่นตกกับเชอยางใต้หอนเบิด กวาดนี่ง่ายวันนี้ <laughs> ตัวชับเอ็น
มันก็ไม่ยอมจกเอามือเอาอีก
มือนั่นกับยาวอ่ะอีตีนั่นจะมันลุกได้จังเลย มันลุกได้เลยวะกลัวมือมันก็มีออกแต่ถงชงเลยนะ
ทีนี้เราไปฮอดแล้วก็ลงรถมา <laughs> ฮอดแล้วก็ลงเลย
เอาโทรศัพท์ในเฟซ ลงน้ำก็ยื้อขึ้นแล้วนี่
มันเยอะขึ้น
ยื้อขึ้น
เยอะขึ้นแล้วก็ลุกลุกแล้วก็ไปค้ำไม่พี่เลย
ยานโทรศัพท์ตกน้ำนะกว่าผู้เจ้าอีกตา
มือบักนึงอะ ยกชื่อมันขึ้นมือบักนึงนะมือบักนึงแบบแต่
เจอไว้ใช่
วีเว้ย
กระดาวกระดาวอยู่
ฮะ
นี่มาทางมองกะในหลายโตอยู่เด้ มองหนึ่งนิ้วเดี๋ยวจะตัว สองประมาณหาโตตัวนี้ มองหนึ่งหาโตตัวนี้โตหนึ่ง โอ้สองโตไปได้ <laughs> มันคือสามโต ห้าและ วบสอง
พัดทิม
เอออันนี้ปลาดุก
ฮะ บ่ได้วิธีมือยายอุ่นเนาะ
เออปลาเสริมอันนี้ได้บ่
กินบ่
ปลาเสริม กินเหลือกอันนี้เนาะพี่
โอ้มันกินในท้องกันโห
ปังเอาบางอย่าง
สองตัวแม่นเบิด ปลาลูกเนาะระวังมันทันได้ตายได้ตกน้ำเฉยก้อย
ไปพร้อม อุ้ยไข่นะ ไข่
เออ ได้มันไข่น้อยไปทีละ
ถิ่มบ่มาถิ่มเนาะ
ที่ไปเพื่อปลาละ
มา
6 เดือน 7พุ่น
ไข่ นี่เนาะกิน อันนี้ก็ไข่ ไข่เม็ด
ไม้อันปิ้งก็ยาวดี
นี่ทุกคนปลาเฮา
เพิ่มมันปีไงพักได้ใจข้างเองเนาะ
อันนี้ก็เขียดตาโอด
เนาะจับ
มันทางนี้สุกแหละ
แล้วก็ยังหอมที่หอมว่าก็
<laughs>
โอ้ย โอ้ดิ
อันนั้นมีช่องกีฬา
นำ
ปลากระเทียมเฮาก็ตำใส่จอกนะทุกคน
ตำเจ้า
ลื
ลืม
มเอาครกมา
เวลาเยอะ
เอาโคก ดองอีแล้วเนาะอย่าเนี่ย ปิ้งกบพี่น้องปิ้งกบปิ้งเขียดมักยังดีได้ ซื้อกระเทียมอู้พอ
เอาข้างกระปุกไปเลยค่อย เอาข้างทะลูทะลูแล้วพาทำนะครับไป ก้นมันรูนมัดไป
พ่อบอกตาม
โอ้เฮาได้ก้นมันเฮาไม่ได้
พอ
ก้นใหญ่เลย
พอแล้วเนาะอันเชือกอยากเกินเนาะเชือกกระเทียมมันกระไรเนาะ
มีเสื้อพ่อแล้วเกินนะ
นั่นแหละเขาลดเลยขยำขยำ
มือค่อยล้างก็ได้ อย่ามันอย่ามัน
กบนะ พี่เตอร์ หอมแล้วได้
กบโย่
กบง่ายตัวเดียว ปลาดุก
ลูกเลยจ้ามสองตัวอันนั้นมันไม่ได้ป่าวะ
หอมขนาดรถ
ฮะ
จ้ามเอา จ้ามแบบ สองข้างนี่
จำเลย
ปีก็ได้ไปปีเง่าพัดได้จะได้นะปีชั้นน่ะก็สบายไม่ได้หอม
สั้นนึงมันนะ
ง่ายใช่ไหมสบายหาสีเอาสบาย หาสี
ไม่กบยัดโบกนะ
โบก
เอาพวกที่เอาอันเครียดอันนี้เลย
เน็ตโอ
ยัดโอ้ ยัดโบกที่ตรงมันยัดโบก
ยัดโบกคือว่าหมูนี่เลย
ไปเจอแล้วนะเกินเนาะยังบ่ เจอแล้วบ่เกิน
ยัง ยังยังยัง
แน่ใจบ่
แน่ใจ
เบิ่งดูคลิปพัน
ใช่
ยัง
ยัง
เขายังไม่เห็นเจ้าเชื่ออยู่
ไม่ค่อยเห็นเกินจ้ะ
เห็นละ
ห่าง
อะไร
พี่โตตาเห็นเล็กน้อยเนี่ย
<laughs>
เจออีกแล้วเครียดอีก
อืม
วันนี้อันนี้ได้แบบนี้ หาไม้ปิ้งมาด้วย
อ่ะเขาโดนบอสมาก่อน
ตีนวิวุฒอยู่ครบมันนะ
มันทันได้ตายได้เนื้อมันทันตาย
เอาโลหนังแล้วกันตาย
พ่อ พ่อ พ่อ
แคบนัวยังมันเอาตกลงใส่เลยพันละใส่เกลือนะ
สวยแล้ว
เสร็จแล้ว
ถึงแล้วบ่
เออขล่น ล่นลง
ตี
หืม
มึงยามันติดบ่ ป่าก็ยังมีแค่เด็ด
อะไรมันจะนั่นโทษ
เอานั่นหอดบ่
นอนหลับวะ
ยกเสพบ่
บ่อาจารย์ปีเขาจะ
ถามว่านอนไหม
ต้องเสี่ยมเลยเนาะ
เออไปเชี่ยมกระหาดล่ะ
มันก็ฮักอะ
หารเส้น
เอ๊ะไม่เชี่ยม
หารเส้นลูก
ไม่เห็นว่า
มันให้ทีมงานจัดการปี
ปลาดุกยังมีมันเยอะ
ปีกันนะกันมาปีนผ่านทางบ้านมา
สุกเนี่ยน้อยนึง
ฮะ
ไข่ร้ายได้ปลาดุก
ปีนผ่านทางบ้านว่า
ตัวเดียวกับไข่ไข่
จากไปทางบ้านก็กินปลาใหญ่ ปิ้งนะครับ
แม่งเครียดกัน
โอ้ยเป็นตาแสบอะไรเนาะ
ปิงเขตนายังประมาณ5 ปี
แซ่บเพราะยังมีทะเลปิ้ง เอาไหม
เออตั้งอยู่หิน
นี่ป้าโตทุกคน
ไม่เห็น
เฮ็ดแซ่บๆเด้อฮะเด้อ
กินอยู่กับไผ่ผ่านแซ่บ
คืออยู่กับผู้เจ้าแลปีง
ก็ไม่แซ่บเป็นคนเกิน
มันมีแซ่บตีเสาห้าคือเวียด
คือเบียแทบ
คือแซ่บ
โธ่ เขามือใส่หูใช่ไหม
ป้าทุกคนเลยกบเขากะแหมมาลิอ่ะเขียดเขียดเขียด
ครบชิเลย
หากสิเส้นยากิน
เป็นตาแสบอะไรอุ้ยฟังนี่นะซุกก่อน
หอม ฝั่งนี้ค่อยขอค่อยจ่อเด้อฝั่งนี้เด้อค่อยจ่อผู้เดียวค่อยได้ที่เลย
ฮะ
เขาจองกบอันเยอะๆนะไปใช่ปะ
กูเชื่อ
เอออยู่พุ่นอยู่พุ่น
กูเชื่อแล้ว
ค่อยเจอ
อยู่พุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่น
กูยังกินน้ำ
ไม่เคยกินน้ำได้กบมันเสียได้ข้าพเจ้า
เป็นตาแสบอะไร นี่ปลาตัวทุกคนสุกแล้ว เฮ้ยตัวนี้มันหายบริวารเป็นตัวนี้
มันเป็นนู่นนี่
แม่นบ่ไม่รักกินนะ
อ่ะบ่ต้องรักซะ
<laughs> ชิมด้วย รสชาติ
คือว่างฟาง
ได้กินหนู
แซ่บเลย
นี่ตัวนี้กำลังสุก
อุ่นอุ่นมือบ้านไหนนะ
วันนี้เลย
เป็นกิน
น้องสิได้ไปเย็นสองตัว
คนเป็นอะไร ลูกหลานมัน
คนกินก็กิน แซ่บมาแซ่บมัน
ปะอยู่คาย
แม่มันละ
เปื่อยซื่อ
เกลือละ
กระเทียม
มาจำเขา
จำไป
กลับบ้านเอาจาน
จำจำจำ มีเขียดคำเลย เขตเอามานะตามัน
เอามา
กินตัวนึง
ป่าตัวนึง
ตามมา
ปลาตัวนึงบ่ โอ้โหบ่เอา
แล้วพูดจะพูด สี่คนห้าคนเนาะ
เบิ่งนึกกบคอย
เอา ของเฮาเด้อนี้เด้อ
บ้าตี
จับเอาเสของเฮา
เอานี่บอกเอาเลยเอามาดิเอาขึ้นเลย
ตัวนี้นะครับมา
แลพัด
มีคู่คนทำไม่เศร้า
เอา
เอาไหมจีกินเลย
น้ำมึงพี่กินกบ ไม่ยังพูดดึง
ตอนยืดตอนนั้นน่ะ
คอยกินน้ำไฟไม่ได้คอยเถอะ
กินได้ไหม กินแล้วก็ได้ครบเลยฮะ
นี่ทุกคนนะคะเนา
ครับ มาเรียกพี่น้องอีกที เพิ่งเรียกกินน้ำ ก็กินน้ำกู กบทุกคน น้ำต้ม
แซ่บนะ
ต้มน้ำเพื่อ ต้มน้ำมะขามเลย
กินขาเดียวก็ยังอิ่ม ราคามันใหญ่ เนื้อมันหลาย แบบเด้งดึงดัง
หลายคือใจ ดึงดังดึงดึง ดึงดึงดึงดัง
แล้วเนี่ย
กินกับตำบักหุ่งเมื่อวานนี่เด้เนาะ
อันนี้ล่ะ
ขอตัวกินข้าวแล้วทุกคน มาทุกคน มื้อนี้กะ มื้อนี้แหละ มาทุกคน ตอนนี้กะพากันกินข้าวแล้ว แล้วกะสิพากันเมือทุกคน เพราะว่ามื้อนี้นะมันเป็นมื้อสุดท้าย ถ้าเมือกะแวะไปเอาผักหวานเลยทุกคน เพราะว่าต้องหาเพิ่นจะเอาไปขายแน่นะ แล้วกะพากันไปเบิ่งก่อนว่ามันสิได้ขายหรือบ่นะทุกคน นี่ทุกคน สิเมือแล้วก็พากันแวะมาผักหวานก่อน ยังบ่ฮู้ว่ามันยังหลายหรือบ่หั้นนะ มีแต่ว่าไปเบิ่งนำกัน น้ากับสาวๆนะเพิ่นเมือก่อนได้ ขี่รถเมือ เพราะว่าเพิ่นบ่สบาย เพิ่นว่าเจ็บหัวนี่แหละ ให้เพิ่นเมือก่อน ดูอัน จุข่อยพัดมาแวะเอาผักหวานเลย นี่ทุกคน ผักหวานเฮางามอยู่ ให้บ่คนขึ้น พอดีบ่ฮะ งามบ่ งาม ปลาตัวทุกคนหลายเติบ ลืมถ่ายเอาตอนบิด <laughs> บิดแล้วจึงคิดออกว่าถ่ายคลิป หลายเติบ อันนี้กระซ้ำนี่เขาขายนี่ โอ้ ได้อยู่บ่ฮะ 50 ฮอดบ่ เนาะ 50,000 ประมาณแบบ ประมาณ 100 ทุกคน นี่ เอาให้เป็นมัดเลยซะ ยังมีเมิดอยู่หั่นกะ นี่มันแบบว่าเป็นหง่าแบบนี้ทุกคน มันออกมาตามแบบกิ่ง มันสิออกแบบอ่อนๆ ออกมาตามกิ่ง นี่เด้ มีกระหมากมันอันนี้ นี่ ดอกมัน เออ ดอกมันแม่นละ นี่ ดอกมัน นี่ทุกคน อ่อนๆ มันนี่ทุกคน ออกมาตามกิ่งนี่แหละ นี่เด้ แล้วก็เอาไปกินแซ่บได้ แกงผักหวานนะ แกงใส่ปลาแห้งเนาะ มาทุกคน ทางเมือกะเจอรถไถคอหักใส่อีก <laughs> จักสิผ่านไปได้หรือบ่หม่องนี้
รอดบ่ครับ
ได้ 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 โอ้ย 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 โอ้ย
ย่ออันนี้
<laughs> ไม่ได้นักปานนั้นดอก หาระวัง หาโห หาโห โห โห มึงไง ปลา เด้ คูณ
ถอยก้อนแน่ถอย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 
ปลาตัว มาทางนี้กันเจอนั่นนี่อีกจะชิมือในรถบาทนี้
ถอยแน่
มือได้บ่ฮัน
ถอยก้อนถอยก้อน
คือเขาถอยเฮ้อ
นี่ทางนี้
เขาไปได้บ่ฮันโอ้แต่ต้องม
ถอยก้อนี นี่ได้ รถใหญ่อยู่ฮั่นกะ
ข้างหลังก็รถข้างหน้านี่ก็รถ จะเก็บไปทางเลอรถ
ฮอดวัดจักโมง
หอดอยู่ดอกแต่หอดช้า
เมื่อบ้านอยู่ใด
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เอ้ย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 วิทวิท
วิทย์
มาทุกคนตอนนี้ก็พากันมาฮอดเฮือนฮอดซานละกะ คลิปนี้ก็อัพประมาณนี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนเนาะบ๊ายบาย